เออเออเออถ้าที่นี่ถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ดิฟเฟอร์เนี่ยนะคะประชากรชะนีจะตกลงฮวบฮาบมาก ปกติแล้วเนี่ยผู้ชายหนึ่งคนต่อชะนีแปดสิบคน จะเป็นเหลือแค่หนึ่งต่อสี่สิบ วันนี้วันนี้มีน้องชะนีเยอะมากเลยแล้วหน้าตาสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ สวยแบบไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่ามันมืดอ่ะ ถ้าอยากอยากรู้ว่าสวยไม่สวยไปเจอกันหน้าเซเว่น เออ เออต้องหลังเที่ยงคืนด้วยนะ เมาแล้วอ้วกแตกแล้วเจอกันหน้าเซเว่น ดิฉันขอท้าเลย ขอท้าเลยนะคะ ไปเจอกันหน้าเซเว่นขอท้าเลยนะคะ อ่ะ ระหว่างที่ดิฉันเห่าอยู่อีพวกนี้ก็พักกันเฮ้ยนี่ พักอะไรนักหนา ฟังเพลงกันต่อเลยนะคะขอบคุณมากๆที่